สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในช่วงเทศกาลของขวัญนะคะ เป็นช่วงส่งท้ายปีค่ะ ก็เราก็ยังสั่งซื้อเหมือนเดิมนะ ของเดือนนี้ เราสั่งซื้อมาสองกล่องนะคะ จากบ้าน Giorgio Armani ค่ะ สั่งซื้อในเว็บไซต์ armanibeauty dot fr ค่ะ ช่วงที่เราสั่งซื้อนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีแถมน้ำหอมนะคะ ก็ สิบห้า มิลลิลิตร สอง ขวดค่ะ เมื่อสั่งซื้อ เจ็ดสิบ ยูโรขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขวดทดลองอีก สาม ขวดค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กล่องแรกนะคะจะเป็นของ My Way ค่ะ เป็นชุดกล่องของขวัญน้ำหอมนะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ขวดเล็กอีก เจ็ด มิลลิลิตร ค่ะ เราได้มาในราคา ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาเต็ม เจ็ดสิบสี่ ยูโรนะ คงเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ยูโรค่ะ กล่องที่สองนะคะ เป็นชุดกล่องของขวัญน้ำหอม รุ่นซินะคะ ที่มี ซิปาโซเน่ ซิที่เป็น original แล้วก็ซิ ปาโซเน่เอคลาค่ะ มีสามกลิ่นให้เลือกเลยนะคะ กล่องนี้ แล้วก็ขวดก็ค่อนข้างจะเล็กน่ารักขนาดกระทัดรัดนะคะ เราได้มาในราคา ห้าสิบจุดสี่ศูนย์ ยูโรนะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็ม เจ็ดสิบสอง ยูโรค่ะ เขาจะมีตัวแถมมาให้ด้วยนะคะ ก็เป็น ขวดทดลองนะคะ ไวอลนะคะ สามขวดค่ะ ก็จะมีทั้งเป็นซิ แล้วก็เป็น My Way แล้วก็ Acqua di Gio ค่ะ แล้วก็มีแถมให้อีกนะคะ ขวด สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ อีกสองขวดค่ะ ก็จะเป็น Acqua di Gio นะ แล้วก็ My Way ค่ะ ราคาทั้งหมดที่เราสั่งซื้อมานะ ก็ หนึ่งร้อยสองจุดสองศูนย์ ยูโร ก็ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าบาทนะคะ สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ ไม่มีค่าจัดส่งนะคะ ครั้งนี้เขาก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ เราชอบนะคะแบรนด์นี้ เวลา เขาทำโปรโมชั่นแล้วเนี่ยเขาจะมีแถมให้ด้วยนะ โดยเฉพาะขวดที่เป็น สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เราก็สะสมไว้หลายขวดพอสมควรนะคะที่เป็นขวด สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมีแถมนะคะก็จะเป็น Acqua di Gio My Way ที่เป็น Intense หรือว่า Intense นะคะแล้วก็ My Way ที่เป็นรุ่นธรรมดา Eau de Parfum ธรรมดานะ แล้วก็ จะเป็นตัว ซินะคะที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเราก็มีค่ะ ค่อนข้างจะชอบเลยนะ ทั้งหมดที่เรามีนี่คือ เป็นของแถมนะ แถมมาด้วยนะคะเวลาเราสั่งซื้อค่ะ ก็เวลาจะซื้อก็ให้ดูช่วงโปรโมชั่นด้วยนะ เขาก็จะมีเป็น ช่วงๆนะ ก็ไม่ได้มีตลอดเวลานะคะ My Way รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Eau de Parfum ค่ะ เป็นกลิ่นแนว Floral นะคะ เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะ กลิ่น Floral ก็จะมีดอกส้ม มะกรูด Tuberose Jasmine อินเดีย วานิลา White Musk แล้วก็ Virginia Cedar ค่ะ ก็กลิ่นจะเป็นแนวดอกไม้นะคะ สำหรับสาวๆที่ชอบกลิ่นแนว floral แล้วกันค่ะ ความติดทนก็ติดทนนานพอสมควรเหมือนกันนะคะ ก็ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ เช่นเดิมเช่นเคยนะ ฉีดใส่ผิวแล้วก็เสื้อผ้าค่ะ ขนาดของขวดนะคะ ก็จะมี สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็ เจ็ดมิลลิลิตร ค่ะ ก็พกพาสะดวกพกพาง่ายเลยนะ ขวดที่เป็น เจ็ดมิลลิลิตร ก็จะเป็นขวดแต้มนะคะ ก็พกใส่กระเป๋า เอ่อ เครื่องสำอางนะ ก็สะดวก ส่วนขวดที่เป็น สามสิบมิลลิลิตร จะเป็นหัวสเปรย์ค่ะ ก็ขวดไม่ใหญ่ค่ะ ขวดกำลังพอเหมาะ อพอพอดีมือเลยนะ ก็ สะดวกพกพาง่ายค่ะ มาดูกล่องที่สองนะคะ จะเป็น ชุดกล่องของขวัญน้ำหอมรุ่นซินะคะ ในนี้ก็จะมีซิที่เป็น Passionné ซิที่เป็น Original แล้วก็ ซิ Passionné Éclat ค่ะ ทั้งสามขวดนี้ก็ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ชุดกล่องน้ำหอมอตัวนี้นะคะ ก็ขายหมดเร็วมากเหมือนกันนะคะ คิดว่าคนน่าจะชอบอนิยมซื้อเป็นของขวัญกันนะคะ มาทำความรู้จักกันนะคะ ขวดแรกนะคะจะเป็นซิ Passionné ค่ะ เป็น Eau de Parfum ค่ะ กลิ่นแนว Floral Fruity นะคะ เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะ ขวดนี้จะค่อนข้างหวานเหมือนกันนะ ก็จะมีโน้ตของลูกแพร cassis สับปะรดกุหลาบ jasmine นะคะ ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ความติดทนก็ หกถึงแปด ชั่วโมงได้ค่ะ ก็ก็มีสาวๆ หลายๆท่านก็ชอบเหมือนกันนะสำหรับขวดสีสีแดงตัวนี้นะคะ มาดูขวดถัดไปนะคะ จะเป็น Si Passionné Éclat ค่ะ เป็น Eau de Parfum กลิ่นแนว Floral Fruity นะคะ เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ขวดตัวนี้นะคะเขาจะ ทำมาเพื่อที่สำหรับสาวๆที่ ชอบแนวที่สว่างแวววาวสดชื่นมีชีวิตชีวานะคะ ก็จะอ่อนลงมาจากตัวซีตัวแรกนะคะ ขวดนี้ก็จะ ไม่ไม่ค่อยเข้มข้นมากนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบกลิ่นแนวนี้ก็จะมี cassis เบอร์กามอต rose นะคะก็กลิ่นก็จะ soft ๆลงมานะสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบกลิ่นเข้มข้นมากเกินไปนะคะ สำหรับความติดทนนะคะก็ เรายังไม่ได้ลองใช้นะคะเราก็เพิ่งจะลองฉีดไปนะไม่แน่ใจนะความติดทนเราคิดว่าน่าจะ ไม่ทนเท่ากับตัว Si Passionné นะเราคิดว่าน่าจะประมาณอยู่ที่ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะเพราะเนื่องด้วย โทนกลิ่นอะไรก็จะเป็นแนวแบบสดชื่นมีชีวิตชีวานะมีเบอร์กามอตอาจจะไม่ได้กลิ่นติดทนนานนะ มาดูซีขวดสุดท้ายนะเป็นซีเอ่อ Eau de Parfum ค่ะเป็นขวด original นะคะ กลิ่นแนว chypre fruity นะเปิดตัว สองพันสิบสาม กลิ่น woody vanilla นะคะก็ค่อนข้างจะติดทนนะเพราะเราก็เคยรีวิวแล้วแล้วก็เคยใช้นะ ฉีดใส่ผิวฉีดใส่เสื้อผ้านะกลิ่นยิ่งติดทนนานค่ะ เราก็ค่อนข้างจะชอบอยู่แล้วนะคะโน้ตก็จะมี cassis rose freesia vanilla patchouli woody นะคะก็ประมาณนี้ นะก็ กล่องนี้เราก็แนะนำเลยนะเพราะว่า สามขวดเนี่ยก็จะเป็นสามแบบสามสไตล์นะคะก็เหมาะเหมาะเหมาะที่จะพกพาเวลาเดินทางค่ะแล้วก็ราคาในช่วงโปรโมชั่นเขาก็ค่อนข้างจะราคาดี ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวนะที่ฝรั่งเศสก็เราก็เพิ่งจะหายป่วยไปนะป่วยจากหวัดจากเเป็นหวัดเป็นไอนะคะก็ เพิ่งจะหายดีค่ะก็อยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆสาวๆนะ ได้ดูกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ